บ่ได้มัดผมเด้อพี่น้อง สบายบ่ได้ทำกับคงกับข้าวนะ นี่ เป็นจั่งใด โอเคอยู่บ่ สาวสาเฮ็ดผมแบบนี้นะ ปล่อยซื่อๆ บ่ได้รวบบ่ได้มัด บ่มีไผอยากรับไปเป็นคู่ครองบ่ <laughs> กลับทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับสาวสาคือเก่าเด้อ มื้อนี้สาวสาสิมาแต่งหน้าให้เบิ่งจ้า <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะ แต่ก่อนว่าสิเฮ็ดนั่น ลาบไข่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะ มื้อนี้สิมาแต่งหน้าให้เบิ่งจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยว่าเราสิใช้อิหยังแหน่ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่พร้อมก็ได้พี่น้อง อื้อ ลิป บ่รู้ว่าข้อยถูกของปลอมหรือว่าอิหยัง ข้อยซื้อมานะพี่น้อง เขาว่าติดทนนาน ติดแท้ติดว่า สาวสาก็เลยสั่งมาซะ สั่งมา ใส่ลองเบิ่ง แบบว่ามันดังหั้นนะ สาวสาก็ซื้อมาใส่ โอ้ย ช่วงนี้ก็สิวขึ้นอีกแล้วพี่น้อง สิวกับสาวสาน่ะบ่ได้หนีไปจากกันเลยเดะ ผู้ใดเห็นตัวจริงสาวสาก็อย่าตกใจเด้อ เพราะว่าเป็นสิวเยอะมาก มื้อ มื้อวันอาทิตย์ ไปกู้เสื้อผ้า อือ แม่น ไปกู้ผ้าปูที่นอน ตากใส่ราวแบบว่าไหมหั้นนะ อยู่ห้องน้า สาวสากะ อั่น ดึงมาแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง ดึงจับก็ทกลงมาแบบนี้นะ แบบตากผ้าเด้ผ้าห่มหั้นนะ คิดว่าอันไหมน่ะมันสิอั่น คิดว่าไหมมันสิอั่น บ่หลุดหั้นนะ แต่มื้อนั้นน่ะไหมน่ะหลุด ดึงออกมานี่ก็ตุ๊บเข้าที่สาวสาพี่น้อง แบบรู้สึกว่าเจ็บแรงหั้นนะ <laughs> แล้วก็ อั่น มันผัดเป็นสิวเนาะหม้องนี้นะ จนแบบว่าเว้าขออนุญาต เลือดสิวน่ะจนออกนะพี่น้อง อืม เลือดสิวก็ออก มันติดตึบลงมาในนี้หั้นนะ พัดมันเป็นเป็นสิวหม้องนี้เนาะ จั่งว่าเจ็บ สิเว้าให้คนอื่นก็ย้านคนอื่นสมน้ำหน้า <laughs> โอเค โอ้ แป้งหมด ทาก็ทาแป้งฝุ่น ผลไม้ก็กินของไหว้ <laughs> มื้อนี้สาวสาบ่ได้กินโคกกินข้าวกับเมนูอิหยังเลยนะพี่น้อง เพราะว่า อั่น รู้สึกว่ามันสายแล้วนะ ว่าสิไปซื้อข้าว ช่วงนี้สาวสาซื้อกับข้าว ซื้อข้าวที่เขาเฮ็ดแล้วหั้นนะกิน เที่ยงหนึ่งสาวสาก็สิหมด ประมาณ ยี่สิบห้าบาท ข้าวสาวสากินหั้นนะ หมดประมาณยี่สิบห้าบาท กับข้าวยี่สิบแล้วก็ ข้าว ข้าวห้าบาท เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะพี่น้อง แขนใหญ่ๆแบบนี้นะ แขนโคตรใหญ่เลย อ่า เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ กินข้าวห้าบาทก็อิ่มนะพี่น้อง แต่สำหรับสาวสานะมักกินอันอื่นแบบว่าที่บ่แม่นข้าวนะกินหลายหั้นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้สาวสานะตุ้ย ตุ้ย ตุ้ยหรือว่าโอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผมนี่หากะสระมื้อเด้อวะ สระเมื่อวานนี้บ่ โอ๊ย รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ผมก็บ่โล้นส่ำเมื่อก่อนแล้วนะพี่น้อง อืม โอเค ลงแป้งเสร็จแล้ว ไปถอดได้ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไปถอด <laughs> วันนี้เราก็สิมาลงอันอื่น อันแต่งก็บ่ได้มีเพื่อหลายดอกพี่น้องเอ้ย แต่งตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายๆก็ อืม ไปไสบ่อยากออกหมดแล้วแต่หน้าข้อย อืม แบบตัวจริงคือแบบ หม้องนี้บ่เป็นตาเอาเลยนะ เดี๋ยว พอมาส่องกระจกจึงได้รู้ว่า แป้งไม่ทั่ว แป้งไม่ทั่วเลยซุบแป้งใหม่ก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวสาคนผู้ไทยใจเดิมคือเก่า <laughs> อันปีนี้น่ะ ปีนะ ปีนี้น่ะ ถ้าเขตอื่นแบบว่าเมื่อก่อนเคยหนาวหั้นนะ ปีนี้คือสิหนาวคักเนาะ แบบว่า ข้อยคิดใส่แบบว่า หม้องข้อยอยู่หั้นนะ หม้องข้อยอยู่แหละ มัน มันบ่เคยหนาวหั้นนะ ปกติมันสิบ่หนาวหั้นนะ ปีนี้นะรู้สึกว่าอากาศก็แบบว่า อากาศก็เย็นนะ เย็นกว่าปีที่ผ่านมาที่สาวสาอยู่มาสามปีสี่จะเข้าสี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าปีนี้แหละที่อากาศเย็นหั้นนะ สาวสาก็เลยคิดใส่ อืม ถ้าว่าหม้องที่ว่ามันเคยหนาว เมื่อก่อนหั้นนะ ปีนี้อาจจะหนาวกว่าเก่า ล่าสุดข้าวหมด อู้เจ็บยังเจ็บอยู่เลย อืม ลงตาเสร็จแล้ว เดี๋ยว สิมาลงคิ้วก่อน บ่ได้ว่าผมสาวๆยาวเด้ ผมสาวๆยาวบ่พี่น้อง ปรากฏว่าผมข้อยยาวบ่ เออเออเออ ว่าแม่นไปมนต์ปะเลามาแต่ไส จักโมงแล้วนี่ โอ้ เจ็ดโมงยี่สิบแปด อืม จะได้ไม่ฟูบ้าง โอเค เดี๋ยวสิมาลงคิ้วก่อน ไม่ใช่ลง ลงคิ้ว มีแต่แป้งนะหมด อยู่กระจก อยู่แว่นก้อย โอเค อ่า คิ้วเราก็สิแต้มก็สิบ่ เพราะว่าบ่คือกันปานเลยนะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้บ่มีอิหยังที่เหมือนกันและก็เท่าเทียมกัน <laughs> แม้แต่คิ้วเราก็ตาม ตาเราก็ยังบ่เท่ากันเนาะพี่น้อง แล้วก็อย่าหวังเลยว่าสิ่งอื่นจะเท่าเทียมกันในโลกใบนี้ ว่าเมื่อเช้าก็เหมือนฉันที่จน โอเค ลงคิ้วแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าบ่แต้มนะจะคิ้วค่อยพี่น้อง ร้อนแก๊กแซกแบบนี้เลยนะ โอเค ทาคือๆก่อน โอ้ย ทาคือบ่ขนาดนั้น บ่คือคือกระจก ต้องใช้สมาธิในการ วาดคิ้ว เห็นไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันบ่มีอิหยังคือกัน <laughs> ไอ้เราก็พยายามแล้วนะ โอ้ยพี่น้องมื้อนั้นข้อยไปซื้อลิปอันนี้มา ทาแล้วก็ตลกตลกดิ โอเค เดี๋ยวสิมาปัดขนคิ้วให้มันเป็นสามมิโตะสามมิติ <laughs> อืม ทางไหนกันแน่วะ อ่า ข้างนี้บ่ค่อยได้ใส่ รู้สึกว่า มันเหนียวเหนียวแล้วเนาะ หรือว่าสิลองใส่ข้างนี้เบิ่ง อันนี้น้ำฮูก็ใส่กับอีหยังข้างนี้สาสาบ่ค่อยใส่นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวสิมาปัดตา ปัดตาแบบบ่ได้ละบ่ได้ดัด อ๋อ คิดออกแล้ว ข้างนี้อาจเขาอาจจะให้ปัดขนตาข้างล่างก็ได้ อืม สาสาบ่ได้ค่อยใส่นะ แต่ว่าเราปัดขนตาข้างบนก็ ปัดขนตาข้างบนก็ได้ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไม่เอาอันนี้ดีกว่า เอาข้างนี้ดีกว่า เพราะว่าย่านมัน ย่านมันเปื้อนหั้นนะ มันเปื้อนแล้วเอากลับคืนบ่ได้ เพราะว่ามันติด ถ้าเราไปล้างหน้าใหม่ ถ้าล้างหน้าใหม่เนี่ย โอ้โห ไปงานไม่ทันแน่ๆ <laughs> เป็นจั่งใด คิ้ว คิ้วสามมิติหรือว่าคิ้วยักษ์ ข้างนี้ ข้างนี้ยังบ่ได้ปัด สาวสาคิดในใจว่า โอ้ สาวสามีความคิดว่าสาวสาสิ อั่น อยาก อยากเฮ็ดเค้กเป็นหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดแนวเลอดีวะ อืม สาวสาอยากเป็นคนเฮ็ดเค้กขายนะ มันต้อง ต้องไปอยู่ร้านเค้กหรือว่ามันต้องไปเรียนเนาะ มีความรู้สึกว่าอยาก อยากเรียนเฮ็ดเค้กขายนะพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่มีพื้นฐานอิหยังเลยจ้า เริ่มรีบ รีบอันนี้ ค่อยผิดหวังกับมันมาก ตอนแรกแบบนี้มันก็ติดอยู่พี่น้อง ตอนแรกวันนี้มันก็ติดอยู่ พอเราไปกินข้าวหรือว่ากินอิหยังมื้อนี้นะ มันสิติดกับขวดติดกับ เอ่อ สิ่งที่แปะกับปากเราหั้นนะ เห็นเขาโฆษณาคือว่าแบบว่า ไม่ออก สาวสาก็เลยอดใจบ่ไหว เลยตัดสินใจสั่งมาซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สั่งมาใช้ มีแม่นสั่งมาซื้อ หน้าหม้องนี้คือพังแรงนะพี่น้อง แถบนี้นะสาวสามักเป็นสิว ก็กลุ้มใจอยู่เดะ เห็นใจฉันบ้างนะ บ้างไหมสักวัน โอ้ยลาให้ฉัน ให้ฉันฟังได้ไหม ช่วยมาเยียวยาให้เป็นหัวใจสาวสาน่ะ มักปล่อยผมเดะ เดี๋ยวสิเอาอันนั้นมาใส่ก่อน มักปล่อยผม เฮ็ดอันนี้ให้ผมตื้นพี่น้อง ผมจะได้ยาวไว เหมือนคล้ายๆกับว่าเราโนดมันนั่นน่ะ สาวสานี่ชอบดึงเดะ
แต่เอาเด่นอ้อมไปตู้ยาในป้าหรอ
บางคนก็เห็นผมสาวสานะ เขาสิท้วง เขาสิทักว่า
ไม่ใช่นะบัวน้องไม่รู้เนี่ยอ้อมไม่ใช่
อ้าว ผมคือยาวไวแท้ อันนี้สาวสาก็หากะ หากะตัด หากะเกนไปนี่เดะ เหมือนกับว่าเรากระตุ้นมันไปนี่นะ กระตุ้นให้มันนั่นตื่นตัว ตื่นเต้น ตื่นใจ โอเค เดี๋ยวบ่ได้มัดผมเด้อพี่น้อง สบายบ่ได้ทำกับของกับข้าวนะ นี่ เป็นจั่งใด โอเคอยู่บ่ คือสาเหตุผมเป็นนี้นะ ปล่อยซื่อๆ บ่ได้รวบ บ่ได้มัด บ่มีไผอยากรับไปเป็นคู่ครองบ่ <laughs> โอเค พี่น้องสาวๆแต่งตัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวๆขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวๆในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวๆในคลิปต่อไปจ้า คลิปนี้ไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แอบก่อนหน่อยหนึ่ง